ถามในใจว่า เอ๊ะ ทำไมภาคใต้ ถึงยังมีขนาดเศรษฐกิจที่ยังค่อนข้างเล็ก เมื่อเทียบกับหลายๆภาค ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า รายได้ประชาชาติของภาคใต้ภาคเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันกระจุกตัวอยู่แค่สี่จังหวัด คือภูเก็ต สงขลา นคร สุราษฎร์ ที่เหลือเป็นจังหวัดเล็กๆ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ยากจนทีเดียว จังหวัดบางจังหวัดอย่างที่ผมเดินทางไปเนี่ยอย่างเช่นพัทลุง ไม่ได้ติดชายทะเล อยู่ตอนใน การเดินทางไปได้ลำบาก ไม่มีสนามบิน ก็เห็นข้อมูลว่าพัทลุงนั้นเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่ง มีความยากจนที่สุด จังหวัดหนึ่งของภาคใต้ แต่เมื่อเราเดินทางไปหลายๆจังหวัด เราก็เห็นแล้วว่าปัญหาจริงๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากร ภาคใต้อุดมสมบูรณ์มาก ทรัพยากรเยอะแยะหมด เกษตรก็เยอะแยะ แต่ปัญหาที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่การบริหารจัดการ ถ้าหากเราบริหารจัดการได้ดีได้ถูกต้อง เราจะสามารถสร้างรายได้สร้างงานให้กับคนใต้อีกมากทีเดียว ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยด้ามขวานด้ามนี้เนี่ยครับ มีปัจจัยอยู่สามสิ่งที่สำคัญมาก หนึ่งคือท่องเที่ยว สองคือเกษตร สามคืออุตสาหกรรม แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเสมือนหนึ่งต่างคนต่างอยู่ เป็นสามภาคส่วน ท่องเที่ยว ก็บริหารจัดการกันไป เกษตรก็เกษตร อุตสาหกรรมก็เป็นอุตสาหกรรมพื้นฐาน เทคโนโลยีไม่มาก เฉพาะภาคท่องเที่ยวอย่างเดียว ทางใต้เนี่ยประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เนี่ยอยู่ในภาคบริการ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคือการท่องเที่ยว ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกษตรกรรม สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่อุตสาหกรรม ฉะนั้นเมื่อเกิดโควิดขึ้นมา คนใต้ถึง ลำบาก เพราะว่าโรงแรมแทบจะยืนไม่ไหว คนก็ตกงานต้องกลับบ้าน ไม่มีงานทำ ฉะนั้นการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ ว่าทำอย่างไรที่จะให้ท่องเที่ยว อุตสาหกรรมและเกษตรเนี่ย เชื่อมโยงกัน ไม่ตัดขาดออกจากกัน ท่องเที่ยวมีความสำคัญมากที่สุด เรามีทั้ง อ่าวไทย มีทั้งอันดามัน มีทั้งท่องเที่ยวตอนใน ถ้าเราสามารถ พัฒนาการท่องเที่ยว คนมาเที่ยวเมืองไทยในปีที่สูงสุดเนี่ยนะครับ ประมาณปีหนึ่งสี่สิบล้านคน ไปภูเก็ตแห่งเดียวนี่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านคน แต่ถ้าเราดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในภาคใต้ เมื่อมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอย่าให้กระจุกตัวอยู่เฉพาะแค่ในโรงแรม เราจะต้องพยายามพัฒนา แหล่งท่องเที่ยว ในชุมชน เมื่อมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนในทุกจังหวัด สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร คือนักท่องเที่ยว ก็จะเข้ามาเที่ยวมากขึ้น มีแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้น มีการใช้จ่ายมากขึ้น ในท้องถิ่น เมื่อเข้ามาเที่ยวในท้องถิ่นมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไร คือการเกษตร ก็สามารถผลิต ในสิ่งที่เป็นอาหาร ผลไม้ ป้อนการท่องเที่ยว ภาคใต้ทั้งภาคทำไมต้องปลูกพืชเชิงเดี่ยวแค่ ปาล์มหรือว่ายาง จริงๆพื้นดินของ ภาคใต้เนี่ย ปลูกอะไรก็ขึ้น ไม่ว่าเงาะ ไม่ว่าทุเรียน ไม่ว่าส้ม ไม่ว่ากล้วย ไม่มีที่ไหนเหมือนเลย ฉะนั้นถ้าเราทำท่องเที่ยวให้ดี เชื่อมโยงระหว่างท่องเที่ยวชายฝั่ง กับท่องเที่ยวชุมชน ให้รายได้นั้นกระจายออกไปนักท่องเที่ยวกระจายออกไป การเกษตรก็สามารถปลูกพืชเหล่านี้ ผลไม้เหล่านี้มาป้อนการท่องเที่ยว อีกส่วนหนึ่งก็ทำให้ดี แล้วก็ส่งออก ฉะนั้นการเกษตรก็ถึงอีกจุดหนึ่งที่จะต้องยกระดับเขาขึ้นมาว่า การเกษตรนั้นไม่ใช่แค่เพาะปลูก แต่ต้องเป็นการเกษตรเชิงพาณิชย์ หมายความว่าทำเป็นธุรกิจขึ้นมาเลย ในเรื่องของการเกษตร